การบ่อึดแนวกิน ถ้าฝนตกรินของกินก็มา คันบ่ขี้คร้านบ่อดตายดอกนะ ไปทางผีบ่วะ โอ้ พี่ เอาพี่ มา
ครับพี่น้อง มื้อนี้ใส่เบ็ดกับพรานทองคำเช่นเคย เสื้อหมานบ่ใส่ตัวมื้อนี้ เสื้อหมาน
บ่ได้เอามา ลืม
ลืมบ่
นั่นแล้ว
เพราะว่าเบ็ดเหี่ยกระเป๋าได้ถิ่มไปเลย
มันบ่เก็บ
เหมือนเดิม
ของ อ้าว มาเด้อ มาเด้อ เนี่ยสดๆ ปลารดปลาค่อใหญ่
ลุ้นๆ มันๆ นำกันเนาะ
มันเจ้าๆ คือมื้อคืนนี่ฝนพา โอ้ย คักหลาย
มื้อนี้ก็เหมือนเดิมตัวนี้ พุ้นน่ะ ขี้เมีด มูลบักใหญ่
คืนนี้ก็เกือบ 2 โล ว่า 2 โลได้อยู่ดอกครับ
ย่างบ่
แม่นทั้งย่าง <laughs> ฝนตกห้ำฟ้าวแล่นว่าซั่น
เปียกเป็นเปียกบ่
ไปพี่บ่
ตรง เออ เปียกไปพุ้นก็ได้ อ่ะครับ ลุ้นนำกันตอนยามครับผม ก็สิถ่ายเบิ่งเป็นบางส่วนบางตอน เพิ่นมีทีเด็ดนำได้พี่น้อง แม่นหยังห้อยอยู่แพงหยังนั่นครับ สิปราบหยังนั่น
เบ็ดโฟมครับ เบ็ดปลอม สิไปปราบเอี่ยน
เอี่ยนโดยเฉพาะ
ครับผม
ไป มันหมานครับผม แต้มแรกครับ ฝนตกเด้อพี่น้อง ฝนตก ฝนตก พรานทองคำเราจัดไป
สวย
เบิ่งติล่ะพี่น้อง เปียกเบิด เพิ่นลืมไฟพร้อมเลย กางเกงหมานเหมือนเดิม กางเกงตัวนี้สิใส่เหลือแต่อันขอบกางเกงว่าซั่นจั่งสิถิ่ม <laughs> คันเว้าแล้วหัวยุ่มเลยตัวพี่น้อง
เออ คือแบบดึงที่
บ่อย เดี๋ยวมันสิติดแดง <laughs> เอา แต้มแรกพี่น้อง อันหมาน
สวยงาม สวยงาม
ครับพี่น้อง แต้มสองครับ สายยามกลับ พรานทองคำจัดการ
ได้
อ้าว
ไม่รอด ไม่รอด
แป๊บเดียว
อากาศที่หนาว
อ่ะ
นี่น่าอยู่แอนตาร์กติกนี่
สายยามกลับ ฝนก็ยังดิ้นอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่าตอนใส่ที่พาแบบแห้ง แบบมันจะหมาน
ไปแข่งกับตู้ลิก
เหยื่อเหมือนเดิมครับ ไส้เดือน ไป
โอเค
ขึ้นเมือหาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกิน ไปฟูดุก ดังอยู่เด้ โอ้ แมงกีเต่าแล่นนำ <laughs> เดี๋ยวเบิ่งก่อน <coughs> ยังเหลือสามครับพี่น้อง แต้มสาม แต้มสาม เห็นน่ะ หัวปลาค่อนั่น <laughs> รุ่นนี้ละ กินเลิกซ้ำนะ พอได้ออ พอได้แกงครับ
กัดมือ งับกึบเลย ใส่ถุงยางครับ
มันหมาน พี่น้อง แต้มสี่บ่ นี่ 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 หลังนี่ แต้มสี่ แต้มสี่ ปลายังบุ นี่ เหมือนเดิม
มีซ่อน ซ่อนในกอข้าว
มันหมานคือเก่า อ๋อ ใส่หน่อไม้ส้ม แกงใส่บักบวบ คักเท่านั้นพี่น้อง นะครับ
หรือฟ้าสงสารคนอย่างฉัน ถูกหลอกเรื่อยไป
เบิ่งหลังนี่เบิ่ง
ลวงของหัวใจ โอ้
ดอนบ่
ตะปูผ้าเขาเหอะ ยังมา ยังมา เบ็ดสิกอมือ
สะสมแต้มพี่น้อง สะสมแต้ม ลากเข้าฝั่งคือกะปูคัก กินเลิกเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ปล่อยดอกครับ มันกินเลิกแฮง หมากเบ็ดเบอร์ใหญ่อยู่เด้ ตอนก็กินเลิก มาแล้ว แม่หมานบ่ คน
คน
<coughs> คนหอย
ไงไงกับใคร
กินเลิกซ้ำนะ มา สะสมไป อ้าว รุ่นเดียวกันอีกบ่นี่ ยกยก
โอ้ย นี่ล่ะมันเป็นแนวนี้ล่ะเมื่อวาน
มันก็หาบ่เห็นบ่ มันกลมกลืนกับสีหญ้า
แม่น
ก็น้อยอีกบ่นี่
ครับผม ไปซ่อนอเมซอน ลูกมัน
บุญปลาคอน <laughs> เด็กๆ เด็กๆ เอา ใหญ่ๆ ไม่
เออ มื้ออื่นเฮ็ดแบบเมนูใหม่ละมื้ออื่น อู้ ใส่ผักกะแยง เก็บผักกะแยงมานำ
เด็ดเลย
ผักกะแยงอยู่สา ตายอยู่
เด็ดเลย
ลุงเราปลูกไว้
เอาละครับ ของมักเซียนมาแล้วพี่น้อง เอาไปคาตกใจนี่ ปลาไหล ปูนเบ็ด หักเราบ่จักเบ็ด
เออ ยังดึงแฮง เอ้ย เอาเบิ่ง เอา หัวเข่าจนโยบ โอ้ มันสิเข้าของขี้กระเดือน
ของมักเพิ่นพี่น้อง
เออ
ตัวนี้ ยาคูปลาไหลตัวนี้
อ้าโถ คันเบ็ด
ถอน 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 อ้าว หักซ้ำตานี่
หักอยู่ตัวพี่ มึงไงพี่ มัน
บ่ได้ บ่ดึงปลาไหลออกซะก่อน
โอ้ย มาหาหยัง
บ่ สละโลด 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 มันหักนะ
อย่าว่าเหลือแต่คันเบ็ดเด้ ของปลามันอยู่นี่ ของปลามันอยู่ อุ้ย พันแบบเลยบัดนี้
นั่นแหละ มันถืก มันก็เป็นจั่งซั้นแหละ
มังกรเกี่ยวภูเขา โย่ จกเอาว่าแม่นอันนี้เลย
ขึ้นฝั่งพุ้น ขึ้นฝั่งพุ้น มา
โอ้ย
อ่ะ ใส่ถุงยางซะก่อน
โอ้ย บ่ได้หรอก เออ ปลดหญ้าก่อน บ่ ตับเลยบัดนี้ เพิ่มสอง เห็นแล้วตัวหนึ่ง
<coughs>
เอียนหน่อย มื้อละตัวสองตัว
โอ้ย บ่น้อยละซ้ำนี่
เอียนนะ บ่แม่นเอียนเลี้ยง นี่นะ โอ้ ต้ม สดฮ้อนๆ หนาวๆ นี่ ใส่บักขามส้มๆ ตำพริกเผ็ดๆ ใบกะเพราโพนมาใส่บัด
อ่ะ
หอมกุบถี่
จะไปเคลียร์อยู่เฮือนหมด
มันคาสายอันนี้ โอ้ย เจ้า แฮงหมุนเข้าไป
ไป ถือไปจั่งซั้นน่ะไป
บ่หลุดดอก
รอบแรกครับ ฝนมาอีกแล้ว รอบยามขึ้นมาหั่นครับ ซ้ำกอหนึ่ง เหยื่อขี้กระเดือนเนาะพี่น้องเนาะ
แกงอื่น
ครับพี่น้อง เดี๋ยวสิเฮ็ดเมนูตัวครับนี่ สิปิ้ง ลุ้นนำกันตอนไปยามเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำก่อนครับ พรานทองเรากำลังใส่วิชาโจรพี่น้อง หาเหยื่อ ฝนก็ตกเลยครับ ได้ร่มพุ้นละอัน
หนาวหลายลมแฮง
วิชามารครับ พรานทอง
หาเหยื่อโดยแบบสัมพันธ์ครับผม
นั่นครับ กำลังโพน
ขึ้นมา ขึ้นมา
เออ ให้มันขึ้นมาสุดโดด เก็บเห็ดมัน 10 โต 20 โตก็พอยามดอกเนาะ นี่ตัวนี้พอดีเลยนี่พราน ล้างออก แฟบพี่น้อง แฟบพดเอา ฝนก็ตกก็สิได้ถ่ายเป็นบางช่วงบางตอนนะครับเด้อพี่น้อง พรานทองเรา เมื่อมันขึ้นมาปุ๊บต้องฟ้าวล้างออกเด้อพี่น้อง ล้างออกจากแฟบ
มันตาย
สันตาย อันนี้ก็สิใส่เป็นโอโมเนาะ โอโมสีนี่ สีฟ้าหรือสีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน โอโม่นี่ขึ้นไว นี่ๆๆ หมุนอยู่พี้ ตัวน้อยๆ นั่น ไต่ออกไปนั่น
ตัวน้อย
ตัวน้อยก็บ่ต้องเอา
รถลอย ร้อนไว้
ครับพี่น้อง ไปลุ้นนำกันตอนยาม นี่ครับผม แนวพรานทองคำลาวมักพี่น้อง ปลาไหลครับ ปลาไหล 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 ทำงานให้เราแล้วครับ แต้มสองปลาไหลนี่ครับ รอบลงมายามครับ ยามรอบเดียวพอครับ กางร่มเด้อพี่น้อง กางฮ่ม ให้ลาวขึ้นมาเอาครับ ใส่นำกันนะพี่น้อง แล้วว่าผมเป็นคนถ่ายทำ
ไปกูไป
เออ ย่างมาก่อนมันโดด นั่น
โอ้ ขอบคุณพระเจ้า
พระเจ้าพามาใส่เบ็ดบ่
เจ้าพามาใส่เบ็ด
ตายบ่
ตาย เหลือเด้อ
กินเด้อ
ดูบาดแผลก่อน โอ้ย อ่อนแบบนี้
ยุง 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 เลิกบ่
ปลดได้แล้วมั้ง
ปลดได้ก็ใส่ถุงยาง
ปลดยากเลยนะ ปลดยากนิดนึงนะ
ครับ ลุ้นนำกันต่อไปครับพี่น้อง ฝนก็ตกเด้อพี่น้อง ทุลักทุเลแน่ในการถ่ายทำ เนี่ยครับพี่น้อง แต่ว่าหลังนี่ยอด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 อยู่นี่ ฝนก็ตกกางฮ่มเอา หาอยู่หากินขยันดิ้นรน บ่หาก็บ่ได้กินพี่น้องนี่ แต่ว่าหลังนี่ยอดยอดยอด แต่ว่าปลาหยังเท่านั้นนะครับ ถ้าเซียนเพิ่นมาลุ้น พรานทองคำมาลุ้น
โอ้
พาพี่พาน้องลุ้นเบิ่งปลาหยัง บ่ของ บ่ของ โอ้ มีหนวด มีหนวด ตบบักหูโซ่แน่ ตบบักหูโซ่แน่พราน <laughs> ตบบักหู ตบบักหู
แต่ว่าปลาดุกตัวผู้หรือตัวแม่ดิ
นี่ปลาดุก ปลาดุก ปลาดุก พี่น้อง ปลาดุก ปลาไหลก็ได้ ปลาดุกก็ได้ ปลาดุกนี่ผมกินอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่าปลาไหลนี่ผมบ่กิน ปล่อยพรานเพิ่น ปลาดุกนี่ของผมล่ะ ปลาไหลของเพิ่นเด้อ แม่นบ่ เลิกบ่ เลิกก็กัดเท่านั้นตั๊ว ปุ่นเสียบอยู่ทางนอกพี้ อ่ะ พี่น้อง ขอเก็บก่อนครับ นี่นะครับพี่น้อง บ่ได้นับแต้มมาเด้อพี่น้อง ตานี่ จะมาลุ้นนำกันอยู่พุ้น พรานเพิ่นกำลังใส่เหยื่ออยู่ครับ แต่ว่าตัวใหญ่ส่ำใดจักปลาหยังนี่ นี่พี่น้อง นี่ นี่ ปลาดุกบ่ นี่จังซี่แหม นี่ดังหนึ่ง ดังนี่ยังพราน นี่ นี่มาเบิ่งดังนี่ ให้พี่น้องเบิ่งนี่ แต่บ่ทันได้ฮู้ว่าปลาอีหยัง พรานทองคำ
โอ้
ปลาหยัง โอ้ ปลาซ่อน ปลาซ่อนพี่น้อง บ่ได้นับแต้มเด้อครับเด้อ ไปครับ ลุ้นต่อไปครับผม ขอเก็บก่อนครับ ไปแล้วครับพี่น้อง ตัวหนึ่ง จักปลาหยังครับ เรื่อยๆ เฮ้ย โอ้โห
มีหนวด
โอ้โห โอ้ มีหนวด มีหนวด ตบ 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 ปลาดุกมาอีกแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวว่าปลาดุกตัวผู้หรือตัวแม่
โอ้ย ก็มีหนวดเนาะ อ่ะ พรานทองคำเพิ่นปลดก่อนพี่น้อง ปลดได้บ่ ปลดบ่ได้ก็กัดสาย เอาเข้าดีๆ เอาเข้าดีๆ
โอ้ย เนี่ยออกเลยสิ เออ
โอเค ปักไว้ ปักไว้ ลองทดลองเด้อพี่น้อง เบ็ดปลอมเพิ่น พรานทอง นั่นครับ ปลอมตีงแล้วพี่น้อง พรานทองคำ มาเด้อขวัญเอ้ย บ่พรานทองคำ
เอ้ย หลังแรก
เบิ่งเบิ่ง เอ้ย ของผู้จัดการ นี่ ปลาดุก พี่น้อง ปลาดุก
เอาไหม
เพิ่นมาไต่อยู่ทุกมื้อ เพิ่นคือบ่เห็นบ่
ตาบ่ขัน
สองตัวอยู่หั่น เขาใหญ่เนาะ กินเลิกบ่ อ่ะ เซียนปลาดุกเลยครับนี่ ครับพี่น้อง ขออนุญาตปลดก่อนครับ
ปลาดุกปิ้ง ปลาดุกนา
พี่น้อง ฝนตกพาก็ธรรมดาแหละครับ คันหมานน่ะคือหมานเลย คันบ่หมานน่ะคือบ่หมาน แต่ก็เอิ้นว่าหมานอยู่ดอกครับ พอได้กินอยู่ รอบแรกได้ขึ้นมาก็พอได้กินอยู่ นี่ครับ ปลาสลิดที่ผมสับเอาพี่น้อง ได้เท่าใดนี่ ปลาดุกสาม ปลาไหล ปลาค่อน้อย ออลอดแลด ปลาเข็ง อันนี้แล้วพี่น้อง สำหรับผลงานกลางคืนครับ ถ้าลุ้นนำกันรอบเช้าครับผม รอบหัวค่ำก็ได้มาแหน่น้อยหนึ่ง ได้ปลาไหลนำตัวหนึ่ง หาอยู่หากินเนาะพรานทองคำเนาะ บอกพี่น้องราตรีสวัสดิ์นะครับ
ฝันดีครับทุกคนครับ
ลุ้นนำกันมื้อเช้า
ลุ้นนำกันมื้อเช้าครับผม
ครับผม เจอกัน ไปครับพี่น้อง ไปกู้เบ็ดนำกันในช่วงเช้าครับผม พรานทองคำเนาะลงไปก่อนครับ ผมเข้าห้องน้ำอยู่เมื่อกี้ ไปครับ ลุ้นนำกันว่าเช้านี้สิพากันมีแต้มบ่ ฝนตกค่ำ นาลุ่มเด้อพี่น้อง นี่ โอ้ หนู สิมีแต้มมีโตมีหมานบ่ ไปเบิดแล้วเว้ย เอา เราคือบ่เอาสองหลังนี่ ไปครับ นะครับ แต้มแรก คู่รัดกันครับคุณ พรานทองคำ โอ้ ค่อน้อย กินเลิก เบ็ดก้านยาวอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่ากินเลิก ครับ แต้มแรก เสียบไปนี้ หลังนี่ขาด ปลาไหลบ่ หลังขาด ไปฟูมาพี้ ลูก แต่ว่าเพิ่นสิได้หรือบ่ได้ บ่ต้องดุมพุ้น แต่ผมบ่เห็นแต้มเดียวครับพี่น้อง เช้านี้ ไปเรื่อยครับ นี่พี่น้อง ถืกแล้วครับนี่ โอ้ย ถืกน้ำขึ้นบ่ อ้าว แต้มสอง จุกรู จุกรู แต้มสองครับพี่น้อง เสียบไปนี่ก่อน ไปครับ คู่รัดกัน โอ้ แต้มสาม <laughs> แต้มสาม แต้มสาม นี่ดิ โอ้ หลังนี้บ่อยู่ หลังนี้บ่อยู่พี่น้อง เสียบไปก่อน โอ้ น้ำขึ้นคัก สิได้ใส่นาเทิงคือเก่าเด้อพี่น้อง เหยื่อใส้เดือนนี่ แต้มสี่ แต้มสี่ เช้านี่ได้การอยู่ตัวนี้ เช้านี่พี่น้องนี่ เช้านี่ อ่ะ จะกลับมาเอาเนาะพี่น้องเนาะ เสียบไปก่อน แต้มสี่ สำหรับเช้านี่ ทั้งผมเด้ ทั้งเพิ่นสิได้จักโตบ่ จังได๋ หลังนี้หล่อน ปื๊ด ครับพี่น้อง หาอยู่หากิน ได้หลายได้น้อยก็ส่ำบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ อืด ปอมคือจมเนาะนี่ เพิ่นเบ็ดปลอมนำครับ เอิง ไปไสล่ะ ปลาไหลแท้ จั่งมาลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง หลังนี่ แต่ว่าอยู่ทางในพุ้นน่ะ ยอดๆ ยอดๆ อยู่ ครับ กู้เบ็ดคันก่อน ปลาไหลบ่จักละ ปู เก็บเบ็ดก่อนครับพี่น้อง ครับ มาลัดกันแล้ว ของผมเห็นแต้มที่ 5 เด้อพี่น้องนี่ ปลาดุก แต้มที่ 5 ปลาดุกซิ่ง ปลาดุกซิ่ง กำลังต้มอันน้ำปลาแดกแซ่บๆ เลยนี่ รุ่นนี้ แกงก็แซ่บครับ ปลาดุกซิ่ง อย่าเผ็ดกังฟู อย่าเผ็ดปลาดุกลูก ถ้าลุ้นว่าเพิ่นหมานส่ำใดครับพี่น้อง โอ้ เบ็ดขาดเป็นกอง ปะโถ ปลาหยังเนี่ย ใส่ยกขึ้นให้พี่น้องมึงเนี่ย จึงไปสรุปอยู่พุ้นเนาะ ข้อยเห็นห้าแต้ม
เห็นสองตัว
โอ้ วางลงแท็กทีมให้พี่น้องมึงเนี่ย มันเอาช่วงเช้าพี่น้อง มา โอ้ เหลืออยู่หั่นนั่น เบ็ดปลอมจะจมเพิ่นคู่อยู่ เออ วาง นี่ปลาดุกนี่
เออ
อ่ะ เบิ่งเพิ่นจับปลาดุกโซ่ โอ้ เอาใส่เลยบ่ โอเค อ่ะครับพี่น้อง จั่งไปลุ้นหลังนั้นนำกัน เดี๋ยวผมจะถือเอาเบ็ดเด้อ กู้แล้วแล้วพี่น้อง ยามเช้านี่ จั่งไปสรุปแต้มให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ อยู่บ้านเฮาเนาะ
โอ้ย หลุดเป็นปี
หลุดบ่ แสดงว่าทั้งลุ่มก็โอเค
หลุดสี่ห้าหลัง
คันรอบสองนี่มีลุ้นแม่นบ่
มันสวยแล้วมันคายเหงื่อมัน
บ่
ดีดมันคายเหงื่อมันหลุดเบิด
อ่ะ ไป จะแก้มือใหม่ แต่ก็ถือว่าโอเคครับพี่น้อง เมื่อคืนก็ได้พอสมควรอยู่พี่น้อง รอบหัวค่ำกับยามรอบหนึ่งเท่านั้นล่ะ มันหนาว กินยารัดใบนำ อยู่พุ้นสี่แต้ม สักคันคูนาไว้
แต้มก็ตั้งไปเยี่ยนสองตัวแล้วบ่หายห่วง
เมื่อคืนก็ได้สอง
เป็นสี่
สบายดะ
สบายแล้ว
จะต้มเอียน แต่ว่าอันปลาดุกนี่อันปิ้งให้ข่อยเด้อ
โอเค
เออ เมื่อ
เมื่อ
แต่ว่าข่อยสิเสียเปรียบเจ้าแน่อยู่หน่อย <laughs> หลายเติบอยู่ แม่นบ่
รวมเบิดหกกับหมู่บ้าน
ขอคำคมให้พี่น้องเนี่ย คำคม มีคำคมฝากพี่น้องบ่
โอ้ย คำคมเยอะแยะ
ขอเกี่ยวกับสุรานารี <laughs> ฝากต้อนพี่น้องตัว
นี่
เออ กะปูบ่ ไป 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 เอาใส่แพแยง เอาใส่แพแยงเมื่อกี้ นี่ นี่ละ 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 จ้ำบก ปีกายมีแต่แม่เนาะ ปีนี้มันบ่มีเนาะ บ่มีแม่เด้อพี่น้อง บ่มีแม่ท้อง กะปูนี่ ถือว่ามื้อนี้ประสบความสำเร็จอยู่ นี่พาพี่น้องไปลุ้นดัน ไอ้ดังนี่ได้นี่ อย่าดึง อย่าดึง ดังนี่ละมันจม
จม มันก็ฟูเลย
ฟูแน่ ค่อยดึงขึ้นมาหั่น เอียนบ่ ค่อยๆ ค่อยๆ
โอ้ หลุด
โอ้ หลุดพี่น้อง เพิ่นว่า เห็นเบ็ดดอกบ่อยู่นี่
เอียน
ถืกอยู่บ่ นั่น ผมเสียเปรียบไปพี่น้องตาดิ เพิ่นได้เอียนเป็นห้าโตครับ นั่น เพิ่นใส่เอาเอียนในเบ็ดปลอมนี่พี่น้อง ของแท้ตานี่ ยิ้มตานี่ ย่วย หวานจ้วย
สามเลย
เธอ
มีแต่เบ็ดปลอม
เอียนเป็นได้สามเลยพี่น้อง อ่ะ มันหมานครับ ไป
มาแล้ว
จะไปสรุปแต้มนำกันอยู่เทิงๆ พุ้นนะพี่น้อง รอบเช้านี่ มันสิหมานส่ำใด อ่ะ พี่น้อง เฮ้
โอ้ เอียนที่แต่บักคักๆ อาทิตย์
คืนก็ได้สอง กะปูออกหรือว่ากะปู
ออกกระซัง
นี่ล่ะพี่น้องผลงาน ตุ่มมาเลย
เดี๋ยวสิบอก เดี๋ยวสิบอก
เขาสิเฮ็ดกินดอกแม่ เขาสิเฮ็ดกินดอก
ดังไฟมันเป็นซะก่อน
ห่วย ดังไฟนี่ข้าวได้นี่ คนละอัน
เบิ่งสัดๆ
สามตัว
หมื่นได้ไหม
ไปเอาเขาไปเถอะ
ออกนะ ออกนะ
ออกก็คาเบ็ดอยู่ดอก ยังปลาดุก ยังปลาดุก
ปลาดุก
โอ้ย
กินอยู่บ่ล่ะ เป็นตาแซ่บ ยายผมน่ะบ่กินปลาดุกครับพี่น้อง กินได้แต่ปลาค่อปลาเข็ง
ปลาดุกอ่อนๆ อยู่
นี่นะ
โอ้ หมานสุดอีกแล้วพี่น้อง
โอ้ ปลาไหลใหญ่
รอบหัวค่ำก็เอาขึ้นมาปิ้งแม่นบ่ พานทอง แม่ผมกำลังดังไฟนึ่งข้าวครับ
เห็นอีปูเอามา
รอบเมื่อคืนเดี๋ยวเอาเข้าในฟรีซเนาะ หรือเข้าทับสองธรรมดา
ฟรีซเลย
นี่รอบเช้า
นอกไปแล้ว
ปู อันมันบ่มีแม่ท้องเลยแม่ปีนี้ แซ่บปานหยัง
เออ เสือมาย่างตำแจ่ว
เออ ยังบ่แดง
เห็นเอามา
โอเค ขอบคุณพี่น้องนะ
อย่าลืมติดตามนะครับ กดไลค์ ซับสไครบ์ ส่ำนี้แหละครับ
บ่มีคำคมพี่น้องบ่
บ่ มีแต่มีดกับพร้า
<laughs> ว้าย อันตรายตัวพรานผู้นี้ <laughs> ครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้อง เบิ่งเอาครับ ก็สิสูสีอยู่ประมาณ 2 โลอยู่ดอกครับนี่ ก็รวมกับเมื่อคืนก็สิ โอ้ มัน 3 โลอยู่บ่ คันนับเป็นโล นับเป็นแต้มคือสิบ่ได้ดอกเนาะพี่น้อง เพราะมันแต้มน้อยครับ ให้เพิ่นเคลียร์ ให้เพิ่นปลดก่อนครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามารับชมครับผม สำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ